เฮ้ยทำไมเวลาเหลือแค่ สามนาทีเนี่ยท่านผู้ชม เหมือนมันมีให้อัปเดตแล้วไงเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันเป็นสามนาทีครับเนี่ย ทีมเลย กินครับผม กินครับ แทงครับ ไปครับ แทงครับ กินครับ ดันครับผม มาไป ไปครับ อืม ดันครับดันครับ นั่นแน่ มาโยกลงมา ไปครับ อืม กินเข้าไป ทิ่มลุกเข้าไป กินเข้าไป กินเข้าไป อืม นั่นแน่ กดครับผม ไปโคนไปอีกตัวหนึ่ง อืม เปิดลูกครับ ดันขึ้นไป ทิมม้าผม กินเข้าไป ทิมลูกเข้าไป กินเหลือ กินมาก ไม่มูหรอกนะเว้ยเฮ้ย กินเลยเว้ยกินเข้าไปครับ ทำไร ทิมลูกกินเรือครับผม เนื้อบ่อย เราเสร็จแล้วล่ะ ไปเตรียมลุกครับผม เสร็จแน่นอน
<laughs> แก๊งสหายโขกหนักนักโขกมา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 พันเจ็ดด้วย ไปครับ โคนเฉียงเฉียง เล่นเป็นม้าขวาแน่เลยเนี่ยรูปทรงมันใช่รูปทรงมันบอก อืมดันครับ ตัวจะวางในหรือวางนอกครับ ไปครับโคน <laughs> วางในเว้ย เออ เราม้าพี่ไม่โดนเหรอครับ เฮ้ยหรือว่าเป็นม้าแม่งม้ามังกรเหมือนกัน มังกรเจอมังกรมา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  มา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  อ่า ไปครับเชื่อมตรงนี้ก่อน ดันตัวนี้ก่อนกินก่อนกินก่อน ดันชึบดันชึบโอ้เม็ดขาดเม็ดขาดว่ะ หน้าขุนก่อนหน้าขุน แทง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  เร็วทิมมาทิมหรือกินกินหรือจะทิมก็ได้เร็ว ทิมเว้ยเฮ้ย โดดครับ ง่อยถอยมาว่ะ แป๊บนะแป๊บนะแป๊บนะ ถอยมางี้เราต้องช่วยช่วยกันเปิดประตูหน่อยดันครับดันครับ อืม ฮัลโหลเซไฮโคน กินครับ เปตัวที่หนึ่ง เดินขึ้นไป กินเลยไม่สนใจ ดันขึ้นไปหนึ่งตี ดันครับ กินเข้าไป นั่นแน่ไม่ยอมกินด้วยเว้ย แล้วมาต่อฝั่งนี้ ไปครับ รีบเชื่อมก่อนเดี๋ยวรีบเชื่อมก่อนเราจะเป็นมันเชื่อมครับ คนเขาเสียตำแหน่งไปแล้วหนึ่งตัว ทำอะไรวะ นี่ก็ต้องรีบเชื่อมแล้วคนเขาเสียตำแหน่ง คนเขาเสียตำแหน่งแล้วเสร็จละเบี้ยตัวนี้ขอฉันเถอะ ตำแหน่งเสียแล้วสิ กินเข้าไปครับผม กินเข้าไป เดี๋ยวรอเอาม้าอุดเลยนะครับไม่เป็นไร ทำอะไร กินไปเลยดีไหมเราไม่ต้องเราต้องใช้ไม้ไหมเนี่ย ใช้ดีครับไปดัน ขึ้นไปสองตัวสามตัว อ่ะผมแทงเลยแล้วกันนะครับ แทงไล่ม้า อืมว่าแล้วว่าเขาต้องไม่กิน ใช่ อ่ะขอแทงอีกสักหนึ่งทีแล้วกันนะครับ เร็วกระโดดลุกเร็ว โดดลุกมาครับโดดลุกมา ไปครับผม หนีไปไหนครับหนีไปไหนครับ หนีไปตานั้น อืม หนีไปตานั้นเว้ย กินแล้ว กิน ไปครับ กินมา แล้วมาพี่จะหนีไปไหน โดนละมา อะไรมาก้าวร้าวอะไร กินมา มันก็ต้องเสียจังหวะหน่อยละน้องจ๋าไงครับ มัวแต่ห่วงม้าขุนจะซวยรู้เปล่า <laughs> ไปครับผม ขึ้นไปสุดๆกันไปเลย ตอนตอนนั้นเลย <laughs> ไปครับ อะไรอะไร กินชึบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปครับ ต้องเรือยครับต้องเรือย กินเข้าไป ลุกเปล่าลุกเปล่าบางครับผม เดี๋ยวเสะเดี๋ยวเสะ เดี๋ยวเสะ ไปครับ ไม่หนีเหรอม้า ม้าไม่หนีเหรอ ม้าหมีตายนะเว้ยอ้าวแม่งไม่หนีอ่ะเชือดแม่งเลย ไม่ยอมหนีกินก็บ่อย อืมยอมแพ้เลย